ครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ในหัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยเป็นประเด็นสงสัยของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล หรือนายกเทศมนตรีนะครับว่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเขาเริ่มนับตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับสำหรับรอบระยะเวลาในการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ก็นับตั้งแต่วันที่คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศให้มีการเลือกตั้งไปจนถึงวันเลือกตั้งนะครับ ก็คือ ในส่วนของเทศบาลเนี่ยกกต.เขาประกาศให้มีการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ไปสิ้นสุดวันเลือกตั้งก็คือวันที่ 28 มีนาคม 2564 นี่ก็คือในรอบระยะเวลาในการจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของผู้ที่สมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนั่นเองนะครับ